สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักบอนสีทุกท่านนะครับอยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับวันนี้ก็ เห็นชายชลแบบนี้วันนี้ถึงเวลารอบเหมาของชายชล <laughs> เอาละครับวันนี้ก็เป็นรอบเหมาของชายชลของเรานะครับ เอามาแบ่ง ปันเพื่อนๆพี่ๆไปเลี้ยงนะครับมี5ต้นเท่านั้นนะครับ ก็เป็น5ต้นที่แบบป้ายเล็กป้ายน้อยนะครับเนาะ นี่ครับ ต้นที่1นะครับป้ายแล้วเห็นไหมถ้าเขามีเชื้อป้ายเขาจะป้ายนะครับ นี่ หลอดใหม่ออกมาแดงแล้วนะครับ190 บาทรวมส่งนะจ๊ะ ไม่มีอะไรมากนะครับช่องเบิดชัยเนาะ อ่ะ190 บาทรวมส่ง ก็รับหลายๆต้นก็ดีนะครับ <laughs> จะได้แพ็คง่ายๆคนละ2ต้น2ต้นก็ดีนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ป้ายนะครับนี่ มีเชื้อป้าย ใบใหม่ออกมาก็ป้ายนะครับป้ายแล้วนะครับ นิดนึง อันนี้ต้นที่2ต้นที่2คือต้นใหญ่แล้วนะครับไม่ใช่เบบีแล้วเนาะ เอาไปเลี้ยงก็รอดแล้วนะครับต้นที่2 190 บาทรวมส่งเช่นเคย <laughs> ต้นที่3นี่ใบใหญ่หน่อยนี่ เนี่ยครับถ้าใบล่าสุด เขาโตกว่าใบอื่นๆแสดงว่า นี่แหละครับเป็นปกติของบอนสีนะนี่ป้ายนะครับเห็นไหม อันนี้ก็ป้าย นี่หลอดใหม่ออกมา ก็แดงอยู่นะครับก็ถ้ามีเชื้อป้ายนี่ป้ายแน่นอนนะครับ เอาไป190 บาทต้นที่3นะครับ นี่ต้นที่3อันนี้ต้นที่4นะครับนี่เห็นไหม ป้ายแดงป้ายแดง ชายชลนี่เวลาเอาไปเลี้ยงนะครับนี่ครับ ผมจะให้ดูนะครับนี่ต้นแม่ เขาตอนแรกๆมันก็ป้ายนิดๆแบบนี้แหละครับแต่ถ้าเราเลี้ยงแบบได้แดดได้อะไรนะครับเห็นไหม เขาก็จะป้ายอันนี้ต้นแม่เขานะครับ ต้นแม่เขา ผมพานะครับมาจากต้นนี้นะครับ <laughs> นี่ อันนี้ต้นที่4นะครับ190 บาทนะครับนี่ รวมส่งเหมือนเดิม แล้วก็ต้นที่5นะครับเห็นไหม ต้นนี้ก็ป้ายแดง ถ้าหลอดใหม่เขาออกมาไม่ป้ายนี่เดี๋ยวเขาก็ป้ายนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับถ้ามีเชื้อป้ายแดง ถ้ามีเชื้อป้ายนี่ก็คือเป็นมือหนึ่งนะครับถ้าเป็นป้ายขาวนี่เป็นมือสองนะครับทุยคนละอย่างนะครับอันนั้นรถ อันนี้ชายชลนะครับไม่ใช่ป้ายแดงแบบนั้นนะครับ นี่นะครับอันนี้ต้นที่5นะครับ190บาทรวมส่งทุกต้น เนี่ยผมก็ขายแค่นี้แหละครับ5ต้น อันนี้คือ ต้นแม่นะครับเนาะ ผมก็ขายประมาณนี้นะครับ 4-5 ต้นนะครับ คือมันไม่ได้ว่าขายดีหรืออะไรยังไงหรอกคือมันมีน้อยนะครับ ก็ เพื่อนๆพี่ๆก็ ทักมาได้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นไลน์ไว้ให้เหมือนเดิม มีคนบอกว่าขึ้นไลน์ไว้ตัวหนังสือเล็กนะครับเดี๋ยวรอบนี้ จะขึ้นให้ใหญ่ๆหน่อยนะครับไม่งั้นก็ไปดูที่ใต้ ช่อง description ภาษาอังกฤษก็ <laughs> description เลยช่องอธิบายนะครับเนาะ คำอธิบายใต้คลิปนะครับผมจะแปะเบอร์โทรแล้วก็ ID ไลน์ไว้นะครับอันนี้ก็190 บาททุกต้นนะครับ สวยๆทุกต้นเลยอันนี้ต้นแม่ เดี๋ยวถ้าชายชลเขียวผมจะให้ดูนะครับไอ้ที่มันไม่ป้ายอ่ะ เนี่ยครับผมซื้อชายชลเขียวมามันไม่ป้าย มันก็ไม่ป้าย มันก็ยังจะเขียวอีอยู่เหมือนเดิมแถมยังไม่พอให้ลูกมาเขียวปีนะครับ นี่ครับ อันนี้คือเขาไม่มีเชื้อป้ายเลยอันนี้ลูกเขาก็เขียวเนี่ยลูกนะครับ นี่ชายชลเขียว แต่ถ้ามีเชื้อป้ายเห็นไหมครับ ป้ายแดงป้ายแดง เนี่ยป้ายแดงมันก็มีหลุดเขียวบ้างป้ายบ้างนะครับเราก็เอาไปเลี้ยง ลุ้นแบบสนุกสนุกแล้วกันนะครับวันนี้เบิดชัยบอนสีก็ ไม่มีอะไรมากนะมาแบ่งปันบอนสีนะครับมี5ต้น5ท่านเท่านั้นที่จะได้ไม่งั้นก็อาจจะซื้อ2ต้น3ต้นไม่งั้นก็เหมา5ต้นไปเลยก็ได้นะ ถ้าเหมาไป5ต้นก็ดีนะครับ วันนี้ เบิดชัยบอนสีก็มีบอนสีชายชลมาแบ่งปัน5ต้นแค่นี้นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสี ลืมไปนะครับ5ต้นนี้ขอส่งวันจันทร์นะครับรอบส่งวันจันทร์นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีเบิดชัยบอนสี สวัสดีครับ